ณเมืองไขฟง ในเมืองนี้มีท่านเจ้าเมืองผู้ทรงความยุติธรรมเป็นผู้ดูแลอยู่ นั่นก็คือท่านเปาบุ้นจี้ และท่านเปานั้นมีองครักษ์ผู้เก่งกาจนามว่าจันเจ้า พร้อมด้วยทหารเอกอีก4คน คือหวังเฉา หมาฮั่น จางหลง เจ้าหู วันเวลาผ่านไป ใดๆในโลกนี้ล้วนแล้วแต่อนิจจัง เมื่อภรรยาของจันเจ้าได้เกิดพลั้งพลาดฆ่าคนตายขึ้นมาทำให้ต้องขึ้นศาลไคฟง แน่นอนว่าในสมัยก่อนการฆ่าคนตายมีโทษถึงประหารชีวิต โดยไม่มีรอลงอาญาใดๆทั้งสิ้น จันเจ้าผู้เป็นทั้งสามีและเป็นทั้งองครักษ์ของท่านเปามิได้ร้องขอให้ละเว้นโทษแต่อย่างใด เนื่องด้วยความซื่อสัตย์ในหน้าที่ และความมีศักดิ์ศรีของทหารเอก จะมีก็เพียงแต่ทหารรุ่นน้อง หวังเฉา หมาฮั่น จางหลง เจ้าหู ที่รู้สึกสงสารท่านจันเจ้าเป็นยิ่งนัก เพราะในแต่ละคืนที่ผ่านไป จันเจ้าเอาแต่ร้องไห้ ไม่เป็นอันกินอันนอน แล้ววันเวลาก็เลื่อนมาจนถึงวันนัดประหาร จันเจ้าได้แต่ยืนตัวเกรงอยู่ข้างๆท่านเปา ส่วนจางหลงและเจ้าหูนั้นรับไม่ได้กับการตัดสินในวันนี้ จึงทำทีว่าลาป่วย ไม่ขอเข้ามาฟังคำตัดสินในศาล จะมีก็เพียงแต่หวังเฉากับหมาฮั่นพร้อมทั้งทหารชั้นผู้น้อยคนอื่นๆ อยู่ร่วมฟังคำตัดสิน หลังจากที่ท่านเปาได้อ่านคำพิพากษา แล้วจึงหยิบติ้วขึ้นมา พร้อมที่จะโยนลงพื้น และทุกๆคนรู้ดีว่าก่อนจะโยนติ้วลงพื้นนั้น ท่านเปาจะตะโกนเสียงดังว่า ประหาร นั่นหมายถึงชีวิตของซ้อหญิงคงต้องจบลงแน่ๆ ในทันใดนั้นก่อนท่านเปาจะโยนติ้วออกไป จึงได้ตะโกนเพื่อเตรียมความพร้อมของทหารเจ้าหน้าที่ออกมาเสียงดังก่อนว่า หวังเฉาหมาฮั่น หวังเฉาและหมาฮั่นที่กำลังใจลอยอยู่ เมื่อได้ยินเสียงตะโกนเรียกชื่อ ก็เกิดตกใจสะดุ้งขึ้นมากระทันหัน จึงรีบมุดลงใต้โต๊ะท่านเปา และด้วยความบ้าจี้ จึงได้เผลอเอามือบีบไข่ท่านเปากันคนละข้าง จนสุดแรงเกิดทำให้ท่านเปาหน้าเขียวเหงื่อแตกพลั่ก โอ๊ยโอ๊ยปล่อยปล่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบปล่อยเร็วๆ เมื่อได้ยินดังนั้น จันเจ้าจึงรีบเข้าไปช่วย ปล่อยตัวภรรยา และรีบพาออกไปจากศาลไคฟงอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ซ้อหญิงรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด สรุปรอดตายเพราะความบ้าจี้ของคนนี่เอง <laughs> ไอ้หัวครก